เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดา ประทับยับยั้งอยู่ที่พระเชตวนาราม ทรงปรารภพระสารีบุตรเถระเจ้าเป็นเหตุ แล้วจึงตรัสเทศนากุณฑกกุจฉินธวชาดกนี้ให้แก่ภิกษุทั้งหลายได้สดับรับฟังในชาดกเรื่องนี้ก็ปรารภถึงพระสารีบุตรที่อนุเคราะห์สงเคราะห์แก่หญิงชราคนแก่คนหนึ่ง ให้ได้มีดวงตาเห็นธรรมพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก เรื่องราวจะเป็นเช่นใดขอเชิญท่านผู้ฟังทั้งหลายได้สดับรับฟังในลำดับต่อไป
เมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่เชตวนาราม ทรงปรารภพระสารีบุตรเถระเจ้าเป็นต้นเหตุจึงตรัสเทศนาชาดกนี้แก่ภิกษุทั้งหลาย กล่าวคือในสมัยหนึ่ง สมเด็จพระบรมศาสดาทรงจำพรรษาอยู่ที่พระเชตวนารามมหาวิหาร ครั้นออกพรรษาแล้วจึงเสด็จจาริกไปในที่ต่างๆแล้วเสด็จกลับสู่กรุงสาวัตถีอีกครั้ง ชาวกรุงสาวัตถีจึงชวนกันถวายอาคันตุกะทาน ต้อนรับสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ในกาลครั้งนั้น ภิกษุผู้เป็นเจ้าหน้าที่จัดภัตให้แก่ทายกทายิกามานิมนต์ ได้จัดพระปัจเจกไปหมดแล้ว ยังเหลือแต่พระสารีบุตรเถระเจ้าองค์เดียวในขณะนั้นมีหญิงแก่เข็ญใจคนหนึ่งไปนิมนต์พระอีกองค์หนึ่งเพื่อให้เข้าไปรับอาคันตุกทานของตน ได้พระสารีบุตรเถระเจ้า เมื่อพระเจ้าโกศลทรงทราบว่าพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร จะไปฉันในบ้านของหญิงแก่เข็ญใจคนนั้น จึงได้ราชบุตรนำภาชนะอันเต็มไปด้วยภัตตาหารกับทั้งผ้าสาดกคู่หนึ่ง และทรัพย์สินพันตำลึงไปพระราชทานให้แก่หญิงนั้น โดยมีพระราชบัญชาว่าเมื่อหญิงแก่เข็ญใจคนนั้นจะถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระสารีบุตรเถระเจ้า ถวายทานตามปรารถนาเถิด มิใช่แต่เท่านั้นอนาถปิณฑิกะเศรษฐี และจุนทะอนาถเศรษฐี กับนางวิสาขามหาอุบาสิกาก็ส่งอาหารกับผ้าสาดก และทรัพย์พันตำลึงไปให้แก่หญิงแก่เข็ญใจนั้นเหมือนกัน และได้สั่งไปเหมือนกันอย่างพระราชา ยังตระกูลทั้งหลายที่มีศรัทธาอื่นอีกต่างก็ได้ส่งทรัพย์ไปให้แก่หญิงแก่เข็ญใจคนนั้นคนละ100บ้างคนละ200ตำลึงบ้าง ทรัพย์สินที่หญิงแก่ได้ในวันเดียวถึง100,000ตำลึง แล้วหญิงแก่นั้นก็ถวายข้าวต้มข้าวสวยของเคี้ยวของฉันแก่พระสารีบุตรเถระเจ้า ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาปราบปลื้มปรีดาหาที่สุดมิได้ เมื่อพระสารีบุตรเถระเจ้าฉันเสร็จแล้วก็อนุโมทนาทานให้แก่หญิงแก่นั้น หญิงแก่นั้นก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาปัตติผลแล้วกลับไปสู่พระวิหาร อยู่มาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายจึงประชุมสนทนากันที่ กล่าวถึงเรื่องหญิงแก่เข็ญใจถวายทานแก่พระสารีบุตรเถระเจ้า แล้วได้พ้นจากความยากจนทั้งได้สำเร็จมรรคผลธรรมคุณธรรมวิเศษ เมื่อสมเด็จพระโลกเชษฐ์เสด็จประทับที่ธรรมสภาจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระสารีบุตรจะได้เป็นที่พึ่งแก่หญิงแก่คนนั้นแต่ในปัจจุบันชาตินี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ ถึงในอดีตกาลก็ได้เป็นที่พึ่งมาแล้ว คือในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตผ่านสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีพ่อค้าม้าคนหนึ่งนำม้า500ตัว มาจากอุตราปถชนบทเพื่อจะนำไปขายในกรุงพาราณสี ในเวลาเดินทางได้ไปขอพักบ้านหญิงชราคนหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นเศรษฐีมาแล้วแต่กลับกลายเป็นคนยากจนลง พ่อค้าม้าคนนั้นได้ขอเช่าบ้านของหญิงชรานั้นเป็นที่พักในเวลาราตรี ในราตรีวันนั้นนางราได้คลอดลูกออกมาตัวหนึ่ง ลูกนั้นได้เป็นม้าอาชาในตัวประเสริฐ เมื่อพ่อค้าม้าได้พักอยู่ถึง3 ราตรี แล้วก็คิดค่าเช่าบ้านให้แก่หญิงชรานั้น หญิงชรานั้นได้ขอเอาเงินครึ่งหนึ่งกับม้าอาชาในตัวนั้น พ่อค้านั้นก็ยินดีให้ตามที่ขอหญิงชรานั้นก็ได้เลี้ยงลูกม้าอาชาในตัวนั้นเหมือนกับบุตรของตน แต่ได้ให้กินข้าวเปลือกและหญ้าที่เป็นเดนของม้าชาวบ้านตามประสายากจนคนยากจน จนลูกม้าอาชาไนยตัวนั้นเติบโตขึ้นมา ครั้นอยู่มานาน มีพ่อค้าคนหนึ่งได้ต้อนม้า500จะมาพักที่บ้านหญิงชรานั้นอีก ฝ่ายม้าทั้ง500ตัวนั้นครั้นมาถึงบ้านนั้นก็ได้กลิ่นแห่งม้าอาชาไนยตัวนั้น ก็ไม่อาจจะเข้าไปในบ้านนั้นได้แม้แต่สักตัวเดียว เพราะความเกรงกลัวต่อม้าอาชาไนยตัวนั้น พ่อค้าม้าผู้นั้นจึงถามหญิงชรานั้นว่าในบ้านมีม้าอยู่หรือ หญิงชราตอบว่ามีม้าอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเราได้เลี้ยงไว้ด้วยความรักใคร่เหมือนกับบุตร แต่เวลานี้ยังไม่อยู่ เมื่อถึงเวลาเย็นจึงจะกลับมา พ่อค้าม้านั้นจึงจัดการพักม้าทั้งหลายไว้นอกบ้าน แล้วคอยอาการแห่งม้าอาชาไนยซึ่งจะกลับมาถึงในเวลาตอนเย็น พอได้แลเห็นก็รู้ว่าเป็นม้าอาชาไนย จึงขอซื้อจากหญิงชรานั้นด้วยทรัพย์เป็นอันมาก โดยรับวาจาว่าจะเลี้ยงดูให้ผาสุกยิ่งกว่าอยู่กับยาย ครั้นหญิงชรานั้นยอมขายให้แล้วพ่อค้าม้าคนนั้นจึงวางถุงทรัพย์6 ถุงถุงละ1,000 ตำลึง ไว้ที่เท้าทั้งสี่แห่งม้าอาชาไนยข้างละถุง ไว้ทางข้างหางและศีรษะอีกข้างละถุง แล้วให้หญิงชรานั้นนุ่งห่มผ้าใหม่ให้เรียบร้อยเป็นอันดี ไปยืนอยู่เบื้องหน้าม้าอาชาไนยม้าอาชาไนยแลเห็นเจ้าของมีน้ำตาไหลนองทั้งสองข้าง หญิงชราผู้นั้นเป็นเจ้าของเห็นดังนั้นก็ร้องไห้ยกมือลูบหลังม้าอาชาไนยแล้วปลอบใจว่า ลูกเอ๋ย แม่ได้เลี้ยงเจ้ามาเหมือนกับบุตรที่เกิดในอุทรตามประสาความยากจน จนบัดนี้แม่ก็ได้ค่าเลี้ยงดูเจ้าแล้ว เจ้าจงไปอยู่กับพ่อค้าคนนี้เถิด เขาจะบำรุงให้เจ้าได้รับความสุขความสำราญยิ่งกว่าอยู่กับมารดา ฝ่ายม้าอาชาไนยเมื่อได้ฟังดังนั้นแล้วก็แสดงความเคารพต่อหญิงชรา แล้วออกจากบ้านไปกับพ่อค้าม้านั้น ครั้นรุ่งขึ้นวันหลัง พ่อค้าม้านั้นได้ไปถึงที่ตำบลแห่งหนึ่งจึงคิด จะลองว่าม้าอาชาไนยนี้จะเป็นอย่างไร แล้วให้เอารำต้มเป็นข้าวยาคูเทลงในรางให้ม้ากิน แต่ม้าอาชาไนยนั้นไม่กินโดยจินตนาการว่า เป็นการไม่สมควรแก่เราผู้เป็นม้าอาชาไนย พ่อค้านั้นรู้สึกแปลกใจจึงถามว่าปุตตวาตินปริคาสัง ท่านเคยบริโภคหญ้าที่เป็นเดนและรำต้มกับข้าวตังมาแล้ว รำต้มนี้ก็เป็นอาหารที่ท่านเคยกิน แต่เหตุไรท่านจึงไม่กิน ดังนั้นม้าอาชาไนยจึงตอบว่ายัตถะโปสังนะชานันติ ข้าแต่พราหมณ์ ในที่ใดคนทั้งหลายไม่รู้จักข้าพเจ้าว่ามีชาติตระกูลกิริยามารยาทอย่างไร ในที่นั้นข้าพเจ้าก็ได้กินข้าวตังและรำเป็นอาหาร แต่ในการที่ท่านรู้แล้วว่าข้าพเจ้าเป็นม้าวิเศษ เหตุนี้ข้าพเจ้าจึงไม่บริโภครำต้มของท่าน ดังนี้เมื่อพ่อค้าได้ฟังดังนั้นแล้วจึงประโลมเอาใจว่าขอท่านอย่าโกรธเลย เราทำทั้งนี้เพื่อจะทดลอง ว่าแล้วก็จัดหาอาหารอันมีรสโอชาปราณดั่งของเสวยแห่งพระมหากษัตริย์ ให้ม้านั้นบริโภค แล้วพาไปสู่กรุงพาราณสี ครั้นถึงท้องสนามหลวงให้ม้าทั้งปวงพักอยู่ทางหนึ่ง แล้วกั้นม่านดาดฟ้าเพดานปูด้วยเครื่องลาดอันมีค่าให้ม้าอาชาในนั้นพักอยู่ในที่นั้น เมื่อพระเจ้าพาราณสีเสด็จมาทอดพระเนตรเห็นจึงตรัสถามว่าเหตุไร ม้าทั้งปวงกับม้าตัวนี้จึงมีที่พักแปลกกัน พ่อข้าม้าจึงกราบทูลว่า เพราะม้าตัวนี้เป็นม้าอาชาไนย พระเจ้าพาราณสีจึงโปรดให้ทดลองดูว่า จะมีกำลังว่องไวสักเพียงใด โดยรับสั่งให้วิ่งรอบพระลานหลวงถวายให้ทอดพระเนตร พ่อค้านั้นจึงขึ้นขี่ไปรอบพระลานหลวงโดยกำลังเร็วของม้าอาชาไนยนั้น สถานที่ทั้งปวงเป็นเหมือนกับมีม้าที่ยืนเรียงแถวกันไปโดยรอบ เมื่อวิ่งหนักเข้าไปก็ไม่มีผู้ใดได้เห็นม้าตัวนั้นเห็นแต่ผ้าแดง ถวายพระเจ้าพาราณสีให้ทอดพระเนตร พร้อมทั้งมหาชนคนทั้งปวงเมื่อเสด็จการทอดพระเนตรทดลองแล้วจึงลงจากม้า มายืนอยู่ในที่เฉพาะพระพักตร์แห่งพระราชา เหยียดพระหัตถ์ออกไป เรียกม้าอาชาไนยให้ขึ้นมาวิ่งบนฝ่ามือเปรียบเสมือนกงจักร พระมหากษัตริย์ได้ทอดพระเนตรทัศนาการอย่างนั้นแล้วก็ทรงอัศจรรย์ใจยิ่งนัก จึงพระราชทานตำแหน่งอุปราชให้แก่พ่อค้าม้านั้น แล้วอภิเษกม้านั้นให้เป็นม้ามงคลอาชาไนย พระราชทานที่อยู่อันวิจิตรคือมีราคาปูราดด้วยเครื่องอลังการอันหาค่าประมาณไม่ได้ เบื้องบนเพดาน อันวิจิตรด้วยดาวทอง ห้อยพวงมาลาทองและของหอมต่างๆ ประพรมด้วยเครื่องหอมสามประการตามประทีปน้ำมันหอมไว้เป็นนิจ ตั้งกระถางทองคำไว้สำหรับอุจจาระปัสสาวะแห่งพญาอาชาไนย พระราชทานกยาหารสำหรับเสวยให้บริโภคเป็นนิจ จำเดิมแต่นั้นมา ราชสมบัติในชมพูทวีปทั้งปวงก็เป็นเหมือนอยู่ในเงื้อมมือพระหัตถ์ของพระเจ้าพาราณสีทั้งปวง ครั้นสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์โปรดประทานเทศนาชาดกนี้แล้วจึงประกาศอริยสัจ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พุทธบริษัททั้งหลายจึงประชุมในที่สถานที่นั้น แล้วทรงประชุมชาดกว่า หญิงชราผู้นั้นได้มาเกิดเป็นหญิงชราผู้นี้ ม้าอาชาไนยตัวนั้นได้มาเกิดเป็นพระสารีบุตร พระเจ้าพาราณสีได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ ส่วนพ่อค้าม้านั้นคือเราตถาคตในกาลบัดนี้แล ในชาดกเรื่องนี้แสดงคุณวิเศษของม้าอาชาไนยไว้หลายประการ และแสดงให้เห็นว่า ธรรมดาผู้มีวาสนาบารมีอันดีย่อมประพฤติตัวตามสมควรแก่กาลเทศะ ในที่ใดควรถือตัวและไม่ควรถือตัวก็รู้จัก จะถือตัวในที่บางแห่งไม่ถือตัวในที่บางแห่ง คือที่ใดมีผู้รู้จักตัวเราเป็นคนดีหรือเป็นผู้รู้จึงถือตัว ส่วนผู้ใดไม่มีวาสนาบารมี เมื่อได้ดีแล้วก็มักถือตัวในที่ทั่วไป ไม่รู้จักที่ควรและไม่ควร อีกประการหนึ่งผู้มีวาสนาบารมีดีย่อมมีกตัญญูกตเวที ให้ความดีตอบแทนแก่ผู้มีพระคุณแก่ตน เหมือนม้าอาชาไนยและพระสารีบุตรดังที่ได้แสดงมา ก็สมควรแก่เวลาก็ขอให้ท่านพุทธบริษัททั้งหลายนั้นจงมีแต่ความสุข สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงทุกท่านทุกคนเทอญเจริญธรรม